ตอนนี้ Panasonic เปิดตัว AR HUD 2.0 มันคือเทคโนโลยีแสดงภาพบนกระจกหน้ารถยนต์ เทคโนโลยีนี้มีการติดตั้งกล้องที่ใช้ตรวจสอบตำแหน่งของใบหน้าผู้ขับรถยนต์ เพื่อการแสดงผลภาพบนกระจกหน้ารถยนต์ที่มีความพอดีกับสายตาของผู้ขับ นอกจากนี้มันก็ยังติดตั้งระบบอื่นๆ เพื่อช่วยให้คนขับรถนั้นง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ ระบบนี้เรียกว่า ETS หรือ Eye Tracking System เบื้องหลังการแสดงผลอย่างแม่นยำบนกระจกหน้ารถยนต์นั้นนะคะ เขาใช้การตั้งกล้องเพื่อตรวจสอบความสูงของผู้ขับขี่ขณะนั่งขับรถยนต์ แม้ว่าผู้ขับขี่จะเคลื่อนไหวศีรษะไปซ้ายไปขวากล้องก็ยังระบุตำแหน่งของใบหน้าและดวงตาของผู้ขับขี่ได้อย่างแม่นยำ ข้อมูลดังกล่าวนี้เห็นปะสมมติว่าเราขับรถอยู่เราเห็นสีเขียวๆป่ะเขียวๆเนี่ยมันก็จะเป็นแสดงสายตาของเราให้เราเห็นว่าภาพอยู่ข้างหน้านี่ทำให้เราขับรถได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มันเป็นการแสดงผลแบบเรียลไทม์ค่ะ เพื่อให้การแสดงผลภาพ AR บนกระจกทำได้อย่างถูกต้องตามเวลาจริงในระยะโฟกัสของผู้ขับขี่รถยนต์เลยคุณรถ
คือ AR HUD 2.0 เนี่ยมันเพิ่มเรื่องความปลอดภัยคุณตะ ปัจจุบันเนี่ยจริงๆรถผมเองเนี่ยก็มองเห็นแล้วนะว่าความเร็วเท่าไหร่เนี่ยบนกระจกมันเป็นกล้องส่องขึ้นไปบนกระจกนี่แหละ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ทำได้นิดหน่อยก็คือเรื่องความเร็วเรื่องส่วนมากจะเป็นความเร็วนะฮะเนี่ยที่เป็นสีขาวๆบนจอเนี่ยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปเป็นแสดงไอคอนเป็นความคมชัดที่สูงขึ้นครับ ก็คือเป็น AI เลยแล้วก็เป็น AR ด้วยนะ แล้วก็คอยจับสายตาเราด้วยว่าเราง่วงหรือเปล่า เราได้มองถนนเราได้ระวังหรือเปล่านะครับ ระบบนี้จะประกอบด้วยครับฟีเจอร์ 3-4 อย่างที่น่าสนใจครับ Hazard Detection นะก็คือดูซิว่ามีคนมาตัดหน้าข้างหน้าไหมนะฮะเนี่ยมีจักรยานมาปุ๊บล็อกเป้าเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าพอล็อกเสร็จเนี่ยมันช่วยเบรกด้วยหรือเปล่านะ
อ๋อ
ก็ตอนนี้ระบบที่เป็นช่วยเบรกหรือว่าช่วยที่อยู่ในเลนเองนะครับ
เออ
ในรถหลายๆรุ่นเนี่ยก็เริ่มออกมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนนี่มันจะอยู่ที่จอนะเราต้องละสายตาไปมองด้านซ้ายหรือด้านขวาด้วยนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้มันอยู่บนกระจกเลยครับ เพราะฉะนั้นกระจกเองเนี่ยก็เหมือนจอแสดงผลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องละสายตาไปมองตรงไหนฮะ
อืม
มันก็จะมีการเตือนหรือว่ารถเองก็จะหยุดเองได้ ข้อเสียอย่างนี้คืออะไรไหมตะ คือรถเราอ่ะมันหยุดไหวไง
เป็นไงคะ
แล้วมันโอเคใช่ไหม
เออ
แต่ข้างหลัง <laughs> ข้างหลังไม่มี
เออ ข้างหลังก็ไม่หยุด
<laughs> ชนแหลกเลยนะ
<laughs>
อันที่2ก็คือ forward correction นะครับ warning ก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับการชนนี่แหละ พอข้างหน้าเกิดมีการเบรกหรือว่ามีการเปลี่ยนเลนอะไรเนี่ยนะครับ บนจอเองก็จะแสดงผลหรือว่าจะช่วยในการขับมากขึ้นครับ อันที่3ครับเป็น AI Powered Navigation ครับ คือการที่เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องกด Google ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้มีApple CarPlay หรือว่า Android มันจะขึ้นที่จอตรงกลางนะ ส่วนใหญ่จอเนี่ยมันอยู่ตรงกลางที่เป็นแผนที่เราขับไปเราก็ต้องละสายตามาดูนะ เอ๊ะ ต่อไปฉันจะต้องเลี้ยวแลมไหนนะ หรือว่าฉันตรงไป หรือว่าฉันจะต้องหยุดก่อนแล้วค่อยเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นเลยในภาพเนี่ยมันจะมีเส้นเขียวๆเนี่ยนะ
อือฮึ
ตอนเนี้ยมันบอกเลยว่าอ่ะ เลี้ยวขวานะเป็นลูกศรเป็นเส้นเขียวๆมาซึ่งเป็น
มันจะบอกเลยเออมีคนเดินใช่ไหม
เออ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เปิดตัวในงาน CES ด้วยนะ CES 2022 นี่แหละที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ใช่ เพิ่งจบไป